มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะก็สิมาเว้าถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้เรียกได้ว่าเดือดจริงๆค่ะพี่น้องตอนนี้กะยังบ่ทันได้จบเนาะพี่น้องเนาะนะคะ FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันได้ติดตามนะคะสำหรับรายการโหนกระแสของทางด้านหนุ่มกรรชัยเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นในตอนนี้นะคะก็ระหว่างนี่ละทางด้านลำไยไหทองคำ คุณบอสแดนเซอร์แล้วก็แฟนสาวโมนะคะแฟนเก่าของทางด้านบอสเนาะพี่น้องตอนนี้ที่แบบกำลัง มีประเด็น ในตอนนี้เลยก็ว่าได้หลายคนก็คือสิพากันได้ติดตามข่าวเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านข่าวลูกทุ่งเพิ่นได้มีการออกมาสรุปนะคะออกมาสรุปสำหรับ การ เว้านะคะของสาวโมแบบนี้ค่ะพี่น้องในรายการโหนกระแสก่อนสิบอกจากกับ FC แฟนคลับนะคะก็ต้องขอสวัสดีนะสำหรับ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนสกอนนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านข่าวลูกทุ่งเพิ่นได้มีการออกมาสรุปว่าจังไหนแน่ เพิ่นก็บอกว่า สาวโมอดีตแฟนบอสนะคะได้ไปออกในรายการโหนกระแส ของหนุ่มกรรชัยช่อง 3ขอพูดในมุมของตัวเอง หลังจากบอสออกรายการเดียวกันเมื่อวันวานที่ผ่านมามีหลายข้อมูลที่ขัดแย้งย้อนแย้งและไม่ตรงกันหลายหลายเรื่องสรุปใจความได้ตามนี้ โมเผยว่าบอสออกจากที่ทำงานเก่าเพราะมีเรื่องไปแอบถ่าย ต่อมาโมเป็นคนแนะนำให้บอสไปสมัครงาน ที่ค่ายไห ต่อมาค่ะพี่น้อง ไม่เคยระหองระแหงทะเลาะกันถึงขั้นจะเลิก นะคะ พอทำงานที่ค่ายไหบอสไม่มีเวลาให้เหมือนเดิม มักพูดไม่ตรงความจริง นะต่อมาค่ะพี่น้องโมไม่ชอบที่บอสเต้นแรงๆใส่นักร้องบนเวที แล้วพบว่าบอสมีคนโอนเงินเข้า รวมๆ 200,000 ใน 2 วันใน statement บอสบอกค่าจ้างดื่มนะคะ ต่อมามีคนโทรบอกไม่ใช่ค่าจ้างดื่มแต่เป็นค่าอย่างอื่น แล้วได้มีการเช็คใน iPad เจอข้อความต่างๆที่เขาคุยกันและคลิป บอสเสนอให้เงินเดือนละ 50,000 และจะเลิกกับคนนั้น แต่โมอยากให้ทางนั้นออกมาพูดคุย เปิดตัวแถลงเรื่องที่เกิดขึ้น ผู้ใหญ่คู่กรณีบอกเรียกค่าเสียใจจากบอสถ้าไม่มีให้บอสปรึกษาเขา โมบอกอย่างนั้นขอ5 ล้าน ที่บอก10 ล้านคุยไปตอนโมโห บอสไปคุยกับทางนั้นแล้วกลับมาบอกได้แค่2 ล้าน โมบอกไม่ได้เอาหลักฐานที่มีเพื่อต่อรองเอาเงิน2 ล้าน โมตัดสินใจรับ2 ล้านเป็นค่าเสียใจจากบอส โมบอกไม่ได้พูดว่ารับ2 ล้านไปอยู่กับบอสด้วยกันแล้วกลับมาแฉฝั่งนั้นอีกที ที่เซ็นสัญญารับ2 ล้านไม่คิดจะแฉอะไร ไปเซ็นที่ห้างดัง ย่านงามวงวานนะคะ โมบอกไม่ได้ส่งข้อความรูปอะไรต่างๆไปที่สื่อตามที่บอสบอก เพราะข้อมูลตรงนี้บอสก็มี นะคะ แล้วก็ได้มีการต่อสายกับทางด้านบอสค่ะพี่น้อง นะคะ บอกโมขอ10 ล้านจริงๆ และต้องการจากคนนั้นเท่านั้น บอสบอกโมพูด ถ้าเงินไม่ได้เท่านี้ข้อมูลคลิปก็จะหลุด บอกข้อมูลลับแชทต่างๆมาจากโมหรือคนใกล้ตัวโมแน่นอน นะคะ แล้วโมก็เงียบไป นะคะ แล้วก็ ไม่คิดว่าจะปล่อยคลิปอะไรบอสก็คือแฟนเรานะคะสำหรับทางด้าน โมนะก็ ยืนยันตลอดเนาะพี่น้องเนาะว่า บ่ได้มีการปล่อยคลิปเรียกได้ว่าสำหรับหนุ่มกรรชัยกะถึงกับอึ้งและกะถึงงงค่ะพี่น้องนะคะ สรุปแล้วเรื่องราว มันเป็นยังไง นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้าน คุณโมนะคะก็เหมือนกับสิได้มีการ เอิ้นว่ายกมือขอโทษนะคะในฝั่งของ ทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยเนาะพี่น้องเนาะนะคะผ่านรายการวันทอล์กนะคะสำหรับโพสต์เก่าๆใน Facebook นะคะแม้ไม่เกี่ยวกับเรื่องสัญญา แต่ก็อยากจะขอโทษอยู่ดีพันนะพี่น้องนะคะนี่ FC แฟนคลับหลายคนพอได้เห็นกับพากันแห่ เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะพี่น้องนี่สำหรับทางด้านรายการโหนกระแส เปิดกระมีการออกมานี่ละ โพสต์ประมาณนี้เดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังอีกจักหน่อยนึงนะคะ เพิ่นก็บอกว่า รายการโหนกระแสในวันนี้ยังคงพูดคุยกันต่อนะคะจากดราม่าร้อนแรงที่สุดกรณีลำไยไหทองคำศิลปินลูกทุ่งนะคะชื่อดังที่ถูกพาดพิงแฉความสัมพันธ์ลับๆระหว่างลำไยกับบอสแดนเซอร์ชายในวงของเธอเองทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์โดยเฉพาะประเด็นเรื่องความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์และการที่ลำไยออกมาพูดไม่มีมือที่สามแต่กลับมีประเด็นกับแดนเซอร์ในวง คนที่ขอมาเล่าเรื่องราวในมุมของตัวเองในวันนี้ก็คือโมแฟนเก่าของบอสที่ได้โฟนอินในรายการไปเมื่อวานแต่ยังรู้สึกว่าถูกมัดมือชกได้พูดไม่ครบในส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงของตัวเองโมเล่าหลายเรื่องที่เป็นที่มาที่ไปของบอสว่าไปเป็นแดนเซอร์ในวงได้อย่างไรเล่าเรื่องปัญหาที่ทำให้ตนเองกับบอสทะเลาะกันตลอดคือเรื่องที่บอสไม่มีเวลาให้ต้องไปทัวร์ไกลๆไปนานๆเริ่มทำตัวไม่ปกติตอนนั้นยังไม่ระแวงว่าเขามีคนอื่นมีบ้างเรื่องท่าเต้นที่มันดูถึงเนื้อถึงตัวเกินไปแต่ก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นงานหนึ่งในเรื่องที่โมอธิบายในช่วงท้ายรายการคือเรื่องที่โมเคยโพสต์ใน Facebook ตั้งแต่ปี 2567 ในช่วงที่เพิ่งทำสัญญาใหม่ๆแล้วยังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ทั้งหมดตนโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวที่คนนอกไม่มีใครเห็นมีแต่คนในครอบครัวที่เห็นแต่พอมีเรื่องราวคนก็แคปพวกนี้ออกไปเอาไปโยงว่าเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำให้อาจารย์ประจักษ์ชัยอาจจะเข้าใจผิดได้ว่าตนพยายามจะแฉจะอะไรสักอย่างแบบนี้พี่หน่วงและทนายแก้วบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ผิดอะไรแล้วสิ่งที่โพสต์อาทิปลอมเปลือกหรือที่ระบายความเสียใจอะไรต่างๆมันไม่ได้เป็นการไปหมิ่นใครทำให้ใครเสียหายเรามีสิทธิ์ที่จะโพสต์ได้แต่โมก็บอกว่ายังไงก็อยากจะขอโทษอาจารย์ประจักษ์ชัยอยู่ดีพันนะพี่น้องอันนี้ก็คือเรื่องราวที่ทางด้านรายการโหนกระแสเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายคนเอิ้นว่าแห่คอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะพี่น้องนะคะกะบ่รู้คือกันนะคะว่าสำหรับในตอนนี้นะคะเรื่องราวมันสิจบไปจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันได้ออกรายการโหนกระแสแล้วนะคะเรียกได้ว่าเรื่องราวมันก็สิค่อยๆจางลงไปเองนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะนะคะให้วันเวลาเอิ้นว่าเป็นเครื่องพิสูจน์วันทองเนาะพี่น้องเนาะกะนี่ล่ะติดตามตอนต่อไปนะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ